ต่ายสายธารอวดลุคใหม่ สองพันยี่สิบห้า ศัลยกรรมครั้งแรกในชีวิตสวยละมุนจนจำแทบไม่ได้ ต่ายสายธารนิยมการอดีตนางเอกวัยรุ่นยุค เก้าสิบ ที่ครองใจแฟนๆ มายาวนานล่าสุด สร้างเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ ด้วยการเปิดตัวลุคใหม่สุดปังหลังตัดสินใจเข้ารับการศัลยกรรมเป็นครั้งแรกในวัย สี่สิบเก้า ปีงานนี้แฟนๆ พากันฮือฮา เพราะใบหน้าของเธอดูอ่อนเยาว์สดใสราวกับย้อนวัยกลับไปสมัยเป็นนางเอกดัง แม้ตลอดหลายปีที่ผ่านมาต่ายจะดูแลตัวเองเป็นอย่างดี แต่เมื่ออายุเพิ่มขึ้นริ้วรอยและความหย่อนคล้อยก็เริ่มปรากฏเธอจึงเลือกเข้าปรึกษาคุณหมอและตัดสินใจทำ Lock System เพื่อยกกระชับใบหน้าช่วงบนและ eye contour แก้ปัญหาชั้นตาตกซึ่งเป็นเทคนิคที่ช่วยให้ใบหน้าดูเด็กลงแบบเป็นธรรมชาติแผลเล็กฟื้นตัวไว ต่ายเผยความรู้สึกหลังตื่นขึ้นมาเห็นหน้าตัวเองครั้งแรกว่าตกใจมากเหมือนฝันไปเลยค่ะ พอทำแล้วชีวิตเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นมากๆ ไปไหนมาไหนมีแต่คนทักจำเราได้แถมขอถ่ายรูปตลอดศัลยกรรมเปลี่ยนชีวิตจริงๆช่วงเข้าห้องผ่าตัดเจ้าตัวยอมรับว่ากลัวหนักมากถึงขั้นแพนิคแต่เมื่อทำเสร็จกลับเซอร์ไพรส์สุดๆ เพราะไม่รู้สึกเจ็บอย่างที่คิดตื่นมามองกระจกแล้วงงเลยนี่ใครคะ คุณหมอทำอะไรกับต่ายบ้าง คือไม่เจ็บเลย แถมหลังลงเตียงต่ายเต้นโชว์เลยค่ะ หลังทำศัลยกรรมได้เจ็ดวันต่ายได้เดินทางไปทำบุญที่เนปาลและอินเดียพร้อมดารารุ่นพี่แม้อากาศจะหนาวจัดต่ำกว่า สิบ องศาแต่เธอยืนยันว่าไม่มีผลกระทบต่อแผลศัลยกรรมเลยปกติมากค่ะไม่เจ็บไม่บวมทำตามที่คุณหมอแนะนำทุกอย่างแผลหายเร็วมาก มองแทบไม่เห็น การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่เพียงทำให้ต่ายกลับมาสวยสดใส แต่ยังเพิ่มความมั่นใจ และพลังบวกให้กับชีวิตบอกเลยว่าต่ายสายธารเวอร์ชั่น สองพันยี่สิบห้า สวยละมุนขึ้นเป็นกอง